แผนที่หาจำยากเลยสิ
ชิบหายแล้ว
ไม่ไหวนะนี่ ต่างตะไคร้ได้
เอาไหนไหนกล้อง เรียบร้อย
เฮ้ยเกียมโดนมอง บอก
แล้ว
กูเลยเหี้ยปัก ดึงอะติดตั้งแต่รอบแรกแล้ว
ครับเดี๋ยวติดตามรับชมผลงานนะครับว่าจะเป็นไงต่อไป
ไอ้เหี้ยมันแหกขาดขาดเยอะเลยอะไม่ติด
นี่ครับครอบครัวหันษา สามหนอ หาปลาที่คลองนะครับวันนี้
ตะวันคมที่เกตนีทำกะลา
นี่มุด